การบ้านักร้องดาราถือเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ที่มีอยู่ทั่วไปในทุกสังคม ทุกชาติ ทุกภาษา ซึ่งก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกหรือผิดปกติแต่อย่างใด ถ้ามันจะเป็นการคลั่งแบบมีสติ เสพแค่หนังฟังแต่เพลงของศิลปิน แต่ต้องไม่คิดไปไกลถึงขั้นคิดที่จะครอบครอง เพราะมันเป็นไปไม่ได้ในชีวิตจริง แต่กลับมีผู้หญิงคนหนึ่งที่หลงไหลคล้ายคลั่งในตัวของหลิวเต๋อหัวอย่างหนัก หนักจนถึงขั้นทำลาย ไม่ใช่แค่เฉพาะชีวิตตัวเอง แต่ทำลายทั้งชีวิตพ่อ ทำลายทั้งชีวิตแม่ พ่อนี่ต้องขายทั้งบ้าน ขายทั้งไต เพียงเพื่อที่จะหาเงินมาให้ลูกสาว ให้บินจากเมืองจีนมาตามหาหลิวเต๋อหัวที่ฮ่องกง และสุดท้ายเมื่อลูกสาวต้องผิดหวัง ไม่ได้เจอกับพระเอกหนุ่มตัวต่อตัว พ่อของเธอก็ถึงกับใช้ชีวิตของตัวเอง เพื่อบีบบังคับให้เขาทำตามที่ลูกสาวต้องการ ซึ่งสุดท้ายก็จบลงด้วยความตายจริงๆ มันช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้า เกินกว่าที่จะหาคำไหนมาบรรยาย บทที่ 1 หยางซินจี หยางซินจีเป็นชายวัยกลางคนซึ่งมีอาชีพครูมัธยม ที่เมืองหลานโจวมณฑลกานซู่ สาธารณรัฐประชาชนจีน เขาได้แต่งงานกับเมียของเขาอยู่นานหลายปีโดยที่ยังไม่มีลูกด้วยกัน จนกระทั่งเมื่อเขาอายุได้ 40 ปี เมียของเขาก็เกิดตั้งท้องและได้ให้กำเนิดลูกสาวตัวน้อยๆ ซึ่งเขารู้สึกหลงรักจนหมดหัวใจ ยามเมื่อได้สบตาแป๋วๆคู่นั้น แววตาอันไร้เดียงสาของลูกน้อย ผู้ที่จะเติบโตขึ้นมาเพื่อที่จะฆ่าพ่อผู้ให้กำเนิดของตัวเอง บทที่ 2 หยางลี่จวน หยางลี่จวนเกิดในปี 1978 ในครอบครัวอันแสนสุขที่ประกอบไปด้วยพ่อหยางซินจี ซึ่งเป็นครูสอนในโรงเรียนมัธยม ส่วนคุณแม่เป็นเพียงแม่บ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ครอบครัวของพวกเขาอยู่กันอย่างมีความสุขและเรียบง่ายตามอัตภาพ จนกระทั่งวันหนึ่งที่ลูกสาวของพวกเขาเกิดมีความฝัน ฝันอันแสนยิ่งใหญ่และห่างไกล ฝันที่จะทำลายทุกอย่างในครอบครัวให้พินาศย่อยยับลง บทที่ 3 หลิวเต๋อหัว หลิวเต๋อหัวเป็นซุปเปอร์สตาร์ชาวฮ่องกงที่เป็นทั้งนักร้องและนักแสดงซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกมีแฟนคลับที่รักและคลั่งไคล้เขามากมายในหลายๆประเทศซึ่งในบางครั้งความคลั่งไคล้ของสาวๆเหล่านั้นก็ได้สร้างปัญหาน่าปวดหัวให้เขากับทีมงานอยู่เสมอๆแต่ไม่มีครั้งไหนที่จะรุนแรงเท่ากับเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่นานนี้อีกแล้วเพราะมันหมายถึงความตายของใครคนหนึ่งเลยทีเดียว จุดเริ่มต้นแห่งหายนะ คืนหนึ่งในปี 1994 หยางลี่จวนซึ่งเป็นสาวน้อยวัยแค่ 16 ปีได้เกิดความฝันที่อาจจะเกิดจากการดูหนังหรือดูละครมากไปเธอฝันว่าเธอได้พบกับพระเอกหนุ่มรูปงามเจ้าของบทอวอจากหนังผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะและเขาได้เอ่ยกับเธอว่าเธอคือโชคชะตาของฉันมาเจอกันเพื่อสร้างรักแท้กับฉันเถอะเธอสะดุ้งตื่นด้วยความอิ่มเอมและรีบนำความฝันนี้ไปบอกกับพ่อของเธอ เมื่อได้ฟังสิ่งที่ลูกสาวเล่าแทนที่ผู้เป็นพ่อซึ่งเป็นถึงครูบาอาจารย์จะรีบตักเตือนและให้สติแต่เขากลับบอกเธอว่าเขาก็ฝันแบบเดียวกับเธอเช่นกันไปกันใหญ่ทั้งพ่อทั้งลูกเลยเมื่อได้ยินพ่อพูดแบบนั้นหยางลี่จวนก็ยิ่งเตลิดเปิดเปิงและตั้งปณิธานกับตัวเองในทันทีว่าเธอจะต้องทำตามความฝันด้วยการไปเจอหลิวเต๋อหัวและแต่งงานกับเขาให้ได้แทนที่จะตั้งใจเรียนและมุ่งมั่นทำงานเพื่อไปตามความฝันแต่เธอกลับทำตรงกันข้ามเธอเลิกไปโรงเรียนแต่ก็ไม่ยอมทำงานไม่คบเพื่อนคบฝูงอะไรทั้งนั้นวันๆเอาแต่หมกตัวอยู่ในห้องเปิดเพลงของหลิวเต๋อหัวฟังและดูหนังที่เขาเล่นวนไปจนหมดวันแถมมีรูปถ่ายของเขาติดตามผนังห้องจนไม่มีที่ว่างเพื่อเติมเต็มความฝันของลูกสาวไม่เพียงแต่การพูดให้กำลังใจแต่เขากลับสนับสนุนทางด้านการเงินให้กับความฝันบ้าๆบอๆของลูกสาวอย่างไร้สติเขายื่น Early Retire พร้อมกับบากหน้าไปหายืมเงินจำนวน 9,900 หยวนเพื่อซื้อทัวร์ไปดูคอนเสิร์ตของหลิวเต๋อหัวที่ฮ่องกงหลายต่อหลายครั้งแต่ความฝันของลูกสาวก็ไม่เคยเป็นจริงเธอยังไม่เคยเจอหน้าแอนดี้เหล่าแม้แต่ครั้งเดียวด้วยการใช้จ่ายอย่างไร้ความคิดเพียงแค่เพื่อจะพาลูกสาวไปไล่ตามความฝันที่มโนเอาเองเพียงแค่2 ปีจากครอบครัวที่เคยมีความสุขและมีความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายกลับกลายเป็นบ้านที่มีแต่หนี้สินแทนที่จะได้สติแต่เขากลับทำอะไรที่บ้าไปกว่าเดิมด้วยการขายบ้านที่อาศัยอยู่ขายบ้านยังไม่พอเขายังเคยแอบไปขายไตด้วยโชคดีที่เจ้าหน้าที่ห้ามไว้ไตเขาเลยได้ไปต่อด้วยการทุ่มเททั้งเงินทองและเวลาเพื่อที่จะตามหาความฝันให้กับลูกสาวแต่มันก็ไม่เคยเป็นจริงเลยจนกระทั่งในอีก14 ปีให้หลัง ในปี 2007 เขาไปหายืมเงินมาได้ 11,000 หยวนเพื่อซื้อทัวร์ไปฮ่องกงอีกครั้ง และด้วยความช่วยเหลือจากสื่อที่เคยรับรู้เรื่องราวของเธอ ทั้ง3คนพ่อแม่ลูกก็เลยได้มีโอกาสไปร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของซุปเปอร์สตาร์หนุ่ม และได้มีโอกาสถ่ายรูปคู่กับเขาสมใจ แต่เธอยังไม่พอใจแค่นั้น เธอต้องการเจอเขาแบบ2ต่อ2 พ่อของเธอได้เขียนข้อความให้กับทีมงาน ขอให้หลิวเต๋อหัวมาเจอกับลูกสาวเขาเพียงลำพัง แต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับทำให้เธอเสียใจมากถึงกับร้องไห้ออกมาต่อหน้าผู้คนหยางซินจีรู้สึกปวดใจอย่างที่สุดที่ได้เห็นน้ำตาของลูกสาวอันเป็นที่รัก เขาเกิดไอเดียอันสุดแสนจะสิ้นคิด เขาเขียนจดหมายที่มีความยาวถึง 12 หน้ากระดาษ พร่ำพรรณนาถึงความฝันของลูกสาวที่มีต่อพระเอกหนุ่ม และได้ยื่นคำขาดว่าถ้าหลิวเต๋อหัวไม่มาเขาจะปลิดชีพตัวเอง แต่มีหรือที่ทีมงานจะยอมให้พระเอกหนุ่มทำตามความต้องการของแฟนคลับผู้บ้าคลั่ง จดหมายเหล่านั้นจึงเงียบหายไปกับสายลมอีกครั้ง เมื่อได้รับการปฏิเสธ พ่อผู้ประเสริฐแต่โคตรไร้สติอย่างหยางซินจีก็ได้ทำตามที่เคยพูดไว้ ด้วยการไปกระโดดน้ำตายที่อ่าวฮ่องกง พร้อมกับเขียนคำสาปแช่งให้กับหลิวเต๋อหัวด้วย จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นทำให้พระเอกหนุ่มได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจ จนถึงขั้นต้องไปพบจิตแพทย์เลยทีเดียว เมื่อข่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป สังคมก็รุมถล่มหยางลี่เจียนทันที ว่าเป็นสาเหตุการตายของผู้เป็นพ่อ ซึ่งเธอได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยน้ำตาว่า เธอไม่ได้บังคับให้พ่อทำแบบนั้น เขาทำด้วยตัวของเขาเอง แต่มีหรือที่ใครจะฟัง หลังจากความตายของพ่อ เธอกับแม่ก็ได้รีบบินกลับบ้านเกิด และหมกตัวเองอยู่แต่ในห้อง ไม่กล้าดูทีวี ไม่กล้าดูข่าว ไม่กล้าอ่านหนังสือพิมพ์ และไม่กล้าที่จะออกไปเจอหน้าผู้คนอีกเลย นับแต่นั้น บทสุดท้ายแห่งโศกนาฏกรรม หลายปีผ่านไปที่เธอได้เก็บตัวอยู่แต่ในห้อง ไม่กล้าที่จะออกไปไหน แต่ชะตาชีวิตไม่เคยที่จะปราณีต่อเธอ เมื่อผู้เป็นแม่ได้แก่เกินกว่าที่จะทำงานหาเลี้ยงทำให้เธอต้องออกมาเผชิญกับโลกแห่งความเป็นจริง เธอเริ่มออกไปหางานทำเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แต่เพราะเธอไม่เคยเรียนจบ ไม่มีวุฒิทางการศึกษา มันจึงเต็มไปด้วยความยากลำบาก ที่แล้วที่เล่าที่เธอไปสมัคร แต่ก็ได้รับการปฏิเสธทั้งหมด แต่ฟ้าก็ไม่ได้ใจร้ายกับเธอไปซะทีเดียว ในที่สุดเธอก็ได้งานเป็นแม่บ้านในสำนักงานแห่งหนึ่ง โดยมีรายได้เดือนละ 3,000 หยวน แต่มันก็เป็นความสุขแค่ชั่วครู่ เมื่อสำนักงานแห่งนั้นเกิดล้มละลาย เธอกลายเป็นคนตกงานอีกครั้ง แต่ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป ถ้าไม่อยากอดตาย เธอต้องทำทุกงานที่สามารถทำได้ ปัจจุบันหยางลี่จวนในวัย 44 ปี ได้ก้าวผ่านความเจ็บปวดและความผิดพลาดในอดีตทีละน้อยทีละน้อย แม้ว่าความผิดที่ทำให้พ่อตายจะติดอยู่ในใจของเธออยู่เสมอก็ตาม เธอได้งานใหม่อีกครั้งเป็นพนักงานขายในร้านซูเปอร์มาร์เก็ต เธอต้องตื่นแต่เช้าเพื่อให้ทันรถเมล์เที่ยวแรก และต้องกลับบ้านด้วยรถเมล์เที่ยวสุดท้ายทุกวัน โดยใช้เวลาเดินทางไปกลับในแต่ละวันถึง 4 ชั่วโมง ต้องยืนหลังขดหลังแข็งตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่ม เพื่อค่าแรงเพียงแค่วันละ 90-100 หยวนเท่านั้น แม้จะได้เงินน้อย แถมงานก็หนัก และไม่มีความมั่นคงอะไรเลย แต่เธอกลับเปี่ยมไปด้วยใจที่สงบสุข เพราะเธอไม่ต้องเหนื่อยกับการที่ต้องไล่ตามซูเปอร์สตาร์คนไหนอีกต่อไป และเธอก็ไม่เคยเอ่ยถึงชื่อของหลิวเต๋อหัวอีกเลย